สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดใหญ่อินทาราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด เอกจัตตาริสโม เปิดประถมนิเทศพร้อมกันทั่วประเทศ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบแปด นาฬิกา เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบหก นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกาสามสิบ นาที ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สอง สอนเป็นระบบมีตำรา เป็นขั้นตอนเข้าใจง่าย สะดวกสบาย ทำน้อยได้ผลมาก เห็นผลชัดเจน เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
สาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา ภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์
บุญคือความดี เป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความเศร้าหมองขุ่นมัว นำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้า ติดตามตนไปได้ทุกฝีก้าว แม้จะเดินทางข้ามภพข้ามชาติ เป็นของเฉพาะตน ใครทำใครได้ เป็นที่มาของทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ให้มนุษย์สมบัติ ทิพสมบัติ และนิพพานสมบัติ ขอเชิญท่านสาธุชนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ร่วมเป็นคณะกรรมการกฐินสามัคคี ชลบุรีอุทัยธานี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ วัดห้วยพลู อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ร่วมเป็นคณะกรรมการ หนึ่งร้อย บาท เป็นรองประธานสาย ห้าร้อย บาท ประธานสาย หนึ่งพัน บาท ประธานร่วม หนึ่งหมื่น บาท หรือตามกำลังศรัทธา ติดต่อร่วมงานบุญได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สุขโขปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้